ครับ <coughs> มื้อนี้จักรกฤษณ์ ชาแนล สิพา มาเฮ็ด ลวดสลิงใส่เองครับ อ่าทำทำไอ้ไอ้ทำสปริงใส่เองนะครับบ่แม่นลวดสลิง ลวดตัวนี้เป็นลวดสายเคเบิลโทรศัพท์ที่เขาเจ้าตัดทิ้งนะครับ ทิ้งแล้วนะครับ นะครับก็ลอกออกมาครับเอามีดคัตเตอร์ปอกออกมา ครับขั้นตอนนี้ง่ายครับนี่ครับ เหล็กทำลูกดอก ใส่สว่านจังหน่อยครับเสียบเข้าไปนี่นี่นะครับ กดแบบแบบซ่านะครับเอาแบบซ่าแบบ slow นะครับค่อยๆค่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับทำสลิงอ่าทำสปริงใส่เองครับสปริง สปริงค้ำยันพวกไกปืนไกอย่างเงี้ย ถ้าลวดจะ ค่าความแข็งจะหนาสักหน่อยครับ แต่เขาจะเฮ็ดแบบทำยันแบบยันนะครับสปริงแบบยันแบบเขาต้องหัดทางห้างนี่สิครับ เอาอยากได้ ห้างไปทีก็อยู่กับมือเขาแหละครับ จริงมันก็เจ็บมืออย่างนะครับต้องใส่ถุงมือหรือไม่ต้องเฮ็ดไอ อุปกรณ์เสริมที่ดีกว่านี้จักหน่อยอ่ะอย่างนี้ผมพอแค่นี้ครับ แต่ว่าต้อง อย่าปล่อยนะครับนี่มันสิดีดมือนะครับ ต้องปล่อยโดยความระมัดระวังนะครับ นะครับ นะครับปล่อยนะครับ ปล่อยก็ตัดเลยนะครับมันก็บ่ออกนะครับ มันก็เป็น นี่ครับ อ่า นี่ครับ ทำสปริง กดสปริงยันใส่เองครับ ค้ำไกปืนไกหยังนะครับ นี่ครับ ค้ำหยังก็ได้ครับเอาไปยันหยังก็ได้นะครับเนาะเอาไปก่อหยังก็ได้ที่ต้องการค่าความแข็งที่มันแข็งนะนะครับนะ อ่าผมลองเห็ดลองเห็ดเบิ้งนะครับ นี่ครับซื้อกับแพงนะครับ นะครับ <laughs> มือใหม่ครับ สปริงจากลวดสายเคเบิลโทรศัพท์นะครับ นี่ครับ นี่ครับสายเคเบิลโทรศัพท์ อ่า เห็นเขาขายนะครับใน Shopee ใน Lazada เนี่ยโอ้โหตัวเป็นร้อยนะครับร้อยกว่าร้อยสามสิบหกสิบก็มีครับร้อยหนึ่งก็มีครับ ขั้นต่ำก็คือร้านถูกสุดก็คือ ตัวละสี่สิบกว่าบาทรวมค่าส่งแล้วก็ร้อยคือเก่าครับ ก็เลยลองเฮ็ดใส่เองครับ โอเคครับคลิปสั้นๆง่ายๆ ครับทำสปริงใช้เอง จักรกฤษณ์ ชาแนล ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมขอบคุณครับ